นี่ใจคอคุณอาจะไม่ช่วยลำหน่อยเหรอคะ ลำเจ็บขานะคะ บริษัทคุณสาสีนี่สวยนะคะ คุณอาน่าจะไปส่งบ่อยๆ
เธอทำอย่างนี้ได้ไงลำ ป่านนี้คุณพิงเขาจะคิดมากไปถึงไหนแล้ว ฉันโทรหาเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่รับสายเพราะเธอคนเดียวเลยอะ
ที่คุณพิงไม่รับสายเนี่ยเพราะว่าคุณพิงเขาประชุมอยู่ค่ะ เมื่อกี้คุณพิงเขาก็บอกคุณอาอยู่ คุณอาไม่ได้ยินเหรอคะ หรือว่ามัวแต่ฟังยายศศิพูดอยู่คะ
เธอนี่มันเด็กเหลือขอที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมานะ ถ้าฉันมีอะไรกับคุณศาสีจริงๆเนี่ยฉันจะโง่พาเขาไปเจอเด็กปากมากอย่างเธอทำไม
ก็ลำไม่รู้นี่คะ ลำเพิ่งสอบเสร็จอะสมองลำมันก็เบลอไปหมด เหนื่อยก็เหนื่อยด้วย คุณอา คุณอาช่วยประคองลำหน่อยสิคะ ลำเจ็บขาลำเดินเข้าบ้านไม่ไหวหรอกค่ะ นะคะลำเจ็บขาด้วยเนี่ย
เธอเก่งนักไม่ใช่เหรอ เดินแค่นี้มันก็คงไม่เกินความสามารถของเธอหรอก
โอ๊ย โอ๊ยคุณอา โอ๊ยคุณอาลำเจ็บนะ
ลุกขึ้นมา
โอ๊ยลำลุกไม่ไหวแล้วค่ะ
ลุกขึ้นมา เธอไม่ต้องมาฟอร์มเลยฉันรู้ว่าเธอเป็นเด็กแสบลุกขึ้นมา
เลิกเรียกเราว่าเด็กสักที
เธอไม่มีสิทธิ์สั่งฉัน ฉันเป็นผู้ปกครองของเธอ ฉันจะเรียกเธออะไรก็ได้ อย่างเธอไม่ใช่เด็กแสบธรรมดาหรอกเธอมันเด็กเวรเลยแหละ ฉันไม่น่าหลงเชื่อเด็กอย่างเธอ รู้อย่างนี้ให้กลับบ้านซะเองดีกว่า
คุณอาช่วยลำหน่อยนะคะลำลุกไม่ไหวจริงๆเนี่ยลำ โอ๊ยเนี่ยลำบอกเลยว่าลำไม่ไหวอ่ะคุณอาลำเจ็บขาจริงๆนะเนี่ย โอ๊ย โ
มาลุกขึ้นมา
อ๊ย โอ๊ย
เดินดีๆแล้วกัน
แล้วคุณอาจะได้เห็นนะคะ ว่ารำอ่ะไม่ใช่เด็กอีกแล้ว
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กั น เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น